สวัสดีจ้า พบกับป้าเบนอีกเช่นเคย คลิปนี้ป้าเบนจะมา ให้ดูวิธีการยืดผม เสียแบบเสียมากนะ ปลายผมอะ คือทำสีแบบ โชคโชนมาก แต่โคนขึ้นมาใหม่ก็มีแข็งแรงบ้าง แต่ผมก็ไม่ได้เส้นใหญ่ แต่ว่าคุณลูกค้านะ ผมจะหยิกมาก พอเจอเคมีเข้าไปก็ปลายฟู แห้งแข็ง หนืดหนืด ป้าเบนก็สระด้วย แชมพูเปิดเกล็ดผมนะเราจะเปิดเกล็ดผมก่อน ป้าเบนจะสระ2รอบ แชมพูเปิดเกล็ดผมก็ เหมาะกับการ ยืดผมเนี่ย สระ2รอบ แต่ตอนใช้แชมพูอ่ะโอ้โหจะรู้สึกว่า มันนุ่มกว่าแชมพูอื่นนะแล้วป้าเบนก็หมักด้วย เชื่อมแกนสูตรเข้มข้นนะป้าเบนหมักทิ้งไว้ 15 นาที เน้นปลายเนี่ยเน้นปลาย เพราะปลายผมคุณลูกค้านี่ค่อนข้างจะช็อตนะ และป้าเบนก็มาเป่า อันนี้ป้าเบนใช้ไฟปานกลางนะจ๊ะ ป้าเบน คือการทำของป้าเบน จะไม่เน้นไฟแรงนะ จะเน้นแบบปานกลางเพราะว่าผมเสีย จะ กลัวปลายผมช็อต กลัวเป็นหนังสติ๊ก พอเป่านี่ป้าเบนเป่าแค่ 80% นะ คือไม่เอา แห้งมาก ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ในเส้นผม ป้าเบนก็ ใช้ อันนี้จะเป็นเซรั่มรากไม้ก็ของโกเซนอีกแหละ อันนี้ถ้าซื้อปีกจะ ขวดละ100นะ ก็เข้าไป แคปรูปเข้าไปถามที่เพจโกเซนได้เลย แล้วยืดนี่จะใช้นี่สูตรแข็งแรงเพราะโคนผมแข็งแรง แต่เราจะลดความแข็งแรงก็คือใส่ มิกเซอร์ ใส่มิกเซอร์เข้าไปเพื่อ drop น้ำยาหน่อยนึง เดี๋ยวป้าเบนจะป้าย โคนผมก่อนนะ แล้วจะทิ้งปลายผมไว้ก่อน คนให้เข้ากันนะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ระหว่าง ครีมยืดเบอร์1กับมิกเซอร์ อันนี้ป้าเบนจะใส่ รากไม้ก่อนนะขวดเล็กๆนั่นน่ะ รากไม้ป้าเบนจะใส่ปลายผมก่อน เราจะใส่ทิ้งไว้ก่อนนะ บำรุงก่อน ผมหนืดๆนี่แก้ได้ดีนักเลย ผมจะได้ไม่ขาดไม่ช็อต ทิ้งไว้ก่อนเอาให้ทั่วๆ เห็นขวดเล็กๆอย่างเงี้ย เนื้อครีมเข้มข้นมากเลยเนี่ย ใส่ได้เป็นหัวให้ผมดูหนาๆยังไงก็ใส่ได้เป็นหัวเนี่ย เน้นปลายนะ ยังไงต้องใส่ปลายผมก่อน คราวนี้เราก็เริ่มใส่ ครีมยืดเบอร์1เว้นโคนสักหน่อยนะเว้นโคนสักหน่อย เว้นโคนสัก1 เซนอย่าให้ติดหนังหัวนะเว้นโคนสัก1 เซน หวีก็จะไปหวีคูดหนังหัวนะเดี๋ยวเป็นแผล นะป้าเบน ไม่หวีโดนหนังหัวนะป้าเบนใช้หวีตะกุยครีม ตะกุยครีมยืดและป้าเบนทิ้งปลายไว้ก่อนใช่ปะเพราะปลายเนี่ย เจอเคมีมาโชคโชนจะใส่พร้อมกับโคนผมไม่ได้ ถ้าเกิดว่าที่ป้าเบนใช้หวีใหญ่หวีปลายเนี่ยไม่ใช่หวีน้ำยาไปนะ คือป้าเบนกลัว ครีมที่รูดๆไปกองเป็นก้อน ป้าเบนเลยใช้ หวีห่าง หวีปลายนิดๆก็จะมีน้ำยาไปแผ่วๆไปนิดๆ เนี่ย ปลายผมอะ ป้าเบนหวีแต่ไม่ได้หวีเอาน้ำยาไปนะ อาจจะมีติดไปบ้าง เนี่ยแล้วก็เว้นปลายไว้ก่อน ทิ้งไว้สัก15 นาที ทิ้งไว้สัก15 นาที แล้วเราก็ มาจัดการกับปลายผม อันนี้รอยต่อเนี่ยระหว่าง โคนกับปลายเนี่ย ก็เอาตัวบำรุงใส่ได้นะ ระหว่างรอยต่อ เพื่อไม่ให้เป็นขอบป้าเบนจะ บรรเลงด้วยมิกเซอร์ต่อ มิกเซอร์ป้าเบนจะจัดการปลายต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาปลายหรือหวีน้ำยาโคนลงมา แต่ถ้าน้ำยาโคน แห้งแล้ว เราจะหวีมาจะไม่มาแล้ว เราก็เอาน้ำยา ยืดบางส่วน เอาหวี ป้ายมา เน้น หวีห่างนะ เน้นหวีห่างเดี๋ยวผมขาด แต่ด้วยความที่หวีได้เพราะ ทั้งมิกเซอร์และ รากไม้ ยังชุ่มชื้นอยู่ ที่ปลาย เมื่อคู่ใส่แล้วป้าเบน แค่หวีเสร็จก็ใช้เวลาแค่5 นาทีป้าเบนก็มาล้างออกแล้วนะ ล้างครีมยืดออกแล้ว ป้าเบนไม่เอาไว้นานนะปลายเดี๋ยวช็อต ป้าเบนก็มาล้างให้สะอาดเลยนะล้างให้สะอาดเลยนะ ล้างจนสะอาด ให้จับดูว่าไม่มีน้ำยาแล้วอะ เพราะเดี๋ยวเราจะหมักเชื่อมแกน สูตรเข้มข้นต่อ เราจะหมักเชื่อมแกนสูตรเข้มข้น เน้นปลาย โคนผมพอแข็งแรงแล้ว แต่เราจะเน้นปลายผม การยืดผมเสียจะต้องเน้นตัวบำรุง ถ้าใคร ได้ทำอ่ะ เวลาเราจับนี้เราจะรู้เลยว่า ปลายผมเป็นแบบไหน เนี่ยพอเราได้ใส่เชื่อมแกนลงไปมันจะนิ่มมากเลย ถ้าคนเป็นช่างจะรู้เลย นะจะนิ่มแล้วลื่น เราก็ทิ้งไว้สัก15 นาทีก็ได้ คราวนี้เราก็มาเป่าเป่าป้าเบนก็เน้นไฟปานกลางเนี่ย เดี๋ยวป้าเบนจะ รีด ให้ดูหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งป้าเบนจะยังไม่รีด รีดแต่ป้าเบนใช้ไฟ180และป้าเบนจะเน้นที่โคน แล้วลูกค้ามีผมเส้นสั้นๆเนี่ยเยอะมากเลยเหมือนผมขึ้นใหม่ ผมลูกค้าร่วงแล้วผมขึ้นใหม่เส้นสั้นๆจะชี้มากป้าเบนเลยจะหนีบเน้นโคน ความร้อนก็จะไปหมักอยู่ที่โคน แต่ถ้าถึงปลายเนี่ยรูดให้รีบรูดเลย อย่าให้ความร้อนไปอยู่ที่ปลาย ให้ความร้อนของปลายผมได้แค่แผ่วๆ แต่เน้นโคนน่ะ ที่ป้าเบนต้องย้ำเพราะว่าผมเส้นสั้น ก็ขั้นตอนนี้จะ นานหน่อยนะ เพราะว่าต้องใช้ความประณีต หัวนี้ป้าเบนทำรวมๆอ่ะ กินเวลา4 ชั่วโมงกว่า โคนผมมาแข็งแรง ก็เลยรีดย้ำได้ แต่ปลายผมมาอ่อนแอ ต้องใช้ความร้อนวิ่งผ่าน เดี๋ยวป้าเบนจะให้ดูว่า อันนี้ป้าเบนลองรีดฟัง ลองรีดฟังแล้วป้าเบนเว้นไว้ฝั่งหนึ่ง อันนี้คือรีดเรียบร้อยแล้วรีดโคนรีดมาถึงปลายแล้ว อีกฝั่งยังไม่รีดนะ เท่ากับว่าตอนที่เราใส่น้ำยา ครีมยืดผมอะ คือเวลามันได้เลยทำให้การ รีดผมมันลง สังเกตจากผมเด้งอะ พอเรารีดผมหมดแล้วคราวนี้เราต้องเป่าไฟเย็นก่อนนะ เพราะผมมีความร้อนแล้วถ้าเราไปใส่ ครีมยืดช็อตได้นะ อันนี้ก็ครีมโกรกเบอร์2ป้าเบนจะใส่โคนผมก่อน ปลายป้าเบนจะยังไม่ยุ่งนะ ใส่โคนก่อน แล้วคราวนี้ เรามาบรรเลงปลายผมกันเลยในเมื่อใส่โคนทั่วแล้ว ใส่มิกเซอร์ก่อน เราจะลดความแรงของ น้ำยา ก็ใส่มิกเซอร์ปลายก่อน เราหวี น้ำยาลงมาได้เลย เน้นตอนหวี ขอเป็นหวีห่างๆนะ เดี๋ยวผมลูกค้าขาด คราวนี้เราจะเริ่มใส่น้ำยาปลาย เราก็เอาจากหนังหัว เอาจากโคนผมบ้าง เอาจาก ในถ้วยบ้าง เอาให้แผ่ว อย่าเน้นน้ำยาเป็นก้อนนะ อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ ป้าเบนทิ้งไว้ประมาณ10 นาที เพราะว่า ตรงหนังหัวทิ้งไว้แล้ว5 นาที พอมาทิ้งอีก10ก็ไป15แล้ว เท่ากับหนังหัวทิ้ง15ปลายทิ้ง10แล้วป้าเบนมาล้างจนสะอาด คราวนี้ไฮไลท์จะอยู่ตรงเนี้ย อันนี้เราล้างจนสะอาดแล้วนะ ป้าเบนก็จะหมัก เชื่อมแกนสูตรเข้มข้นอีก1รอบ ล้างต้องล้างให้ไม่มีน้ำยาเลยนะ แล้วป้าเบนก็หมักเชื่อมแกนอีก1รอบ ป้าเบนก็ลูด สัก10 นาที ทิ้งไว้อีกสัก5 นาที ก็เท่ากับแต่ละรอบนี้ป้าเบนจะเน้นหมักเชื่อมแกนรอบละ15 นาที ถ้าใครเอาสูตรนี้ไปก็ รับยืดผมเสียได้เลย เราก็ลูดให้มันซึมเข้าไปในเส้นผม ซึมเข้าเนี่ยนะลื่นนุ่มป้าเบนจับเนี่ยนุ่มลื่นมาก ความมีน้ำหนักไหลลงเลยนะ เนี่ยลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดู ใครว่าผมเสียยืดไม่ได้ผมเสียยืดได้แต่อยู่ที่เทคนิคการยืด คราวนี้ไฮไลท์ก็คือป้าเบนจะใช้ น้ำ แช่เย็น ปิดเกล็ดผม ในเมื่อเราแชมพูเปิดเกล็ดผมไปแล้ว พอเราทำเสร็จ เราจะปิดเกล็ดผม อันนี้ป้าเบนจะแช่ไว้ 10 นาทีนะ ป้าเบนจะแช่ไว้ 10 นาที จะแช่น้ำเย็นไว้ 10 นาที นี่คือการปิดเกล็ดผม ผมไม่มีเป็นวุ้นเลยนะ ขนาดปลายผมลูกค้ามาเป็นวุ้นเลยนะ แต่ป้าเบนทำให้ไม่มีเป็นวุ้น ไม่มีเป็นหนังสติ๊กเลยนะ อันนี้ก็เป่า รีดย้ำก็รีดไฟอ่อนๆ ก็รีดหนาๆ ป้าเบนก็ไม่เน้นรีดบางๆ ป้าเบนเน้นเป่ามากกว่านะ ป้าเบนจะเน้นเป่ามากกว่า ก็รีดก็ใช้รีดหนาๆ ไฟอ่อนๆ เพราะว่ายืดผมเสียอย่าเน้นความร้อน เราก็จะได้ความนุ่มเงางามเด้ง ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ สูตรเนี้ย สูตรยืดผมเสีย ผ่านเคมีซ้ำซ้อน ถ้าใครถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามช่องป้าเบนด้วยนะ ป้าเบนจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาลงให้น้องๆได้ดูกัน ขอบคุณ บ๊ายบาย